ใครแข็งแกร่งที่สุด ฮาชิรามะ โทบิรามะ ฮิรุเซ็น มินาโตะ นารูโตะ ฮาชิรามะ เซนจู หรือที่รู้จักกันในชื่อ เทพเจ้าแห่งชิโนบิ เป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้านใบไม้ที่ซ่อนอยู่และเป็นโฮคาเงะคนแรก เขาครอบครอง Wood Release เคเคเจนไกซึ่งทำให้เขาสามารถควบคุมและจัดการกับพืชและต้นไม้ได้ เขายังเป็นนักรบและนักกลยุทธ์ที่มีทักษะ และจักระสำรองอันมหาศาลของเขาทำให้เขาสามารถแสดงเทคนิคอันทรงพลังได้ โทบิรามะเซนจูโฮคาเงะคนที่สองยังเป็นนินจาที่มีทักษะสูง เชี่ยวชาญในเทคนิคการปล่อยน้ำเขารับผิดชอบในการสร้างสถาบันที่สำคัญหลายแห่งของ Hidden Leaf เช่นสถาบันนินจาและ เอ เอ็น บี ยู Black Ops นอกจากนี้เขายังคิดค้นเทคนิคของ Shadow Clone Jutsu ซึ่งได้กลายเป็นแก่นค่ะองค์การต่อสู้ของนินจา ฮิรุเซนซารุโทบิโฮคาเงะรุ่นที่สามเป็นที่รู้จักในฐานะศาสตราจารย์ จากความรู้มากมายเกี่ยวกับวิชานินจาและความสามารถของเขาในการแสดงการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติทั้งห้าประการเขาเป็นปรมาจารย์ของเทคนิคการอัญเชิญ และเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดของเขาคือ Death Demon Consuming Seal ซึ่งเขาใช้เพื่อปิดผนึกวิญญาณของศัตรูด้วยชีวิตของเขาเอง มินาโตะ นามิคาเซะหรือที่รู้จักในชื่อ Yellow Flash เป็นโฮคาเงะรุ่นที่สี่และถือว่าเป็นหนึ่งในชิโนบิที่เร็วที่สุดตลอดกาล เขาเป็นผู้ประดิษฐ์เทคนิค Flying Thunder God ซึ่งทำให้เขาสามารถ teleport ไปยังตำแหน่งใดก็ได้ที่มีตราประทับพิเศษ นอกจากนี้เขายังครอบครองราเซนแกนลูกบอลจักระอันทรงพลังที่เขาสามารถจัดการได้หลายวิธี นารูโตะ อูซุมากิตัวเอกของซีรีส์นารูโตะเป็นชิโนบิที่ทรงพลังซึ่งมีจิ้งจอกเก้าหางอยู่ในตัวเขาเป็นที่รู้จักจากจักระสำรองอันมหาศาล ความสามารถในการใช้เศษโหมดและความเชี่ยวชาญในราเซนแกนเขายังมีความสามารถในการใช้จักระของเก้าหางเพื่อเพิ่มความสามารถทางกายภาพของเขาและรักษาจากอาการบาดเจ็บ ในแง่ของพลังดิบฮาชิรามะมักถูกมองว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเนื่องจากการปล่อยไม้และจักระสำรองอันมหาศาลความสามารถของเขาในการสร้างป่าที่มีชีวิตและควบคุมพวกมันทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามในการต่อสู้ อย่างไรก็ตามความอัจฉริยะทางยุทธวิธีของโทบิรามะและการประดิษฐ์คาถาโคลนเงาทำให้เขามีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครในสถานการณ์การต่อสู้ ถ้าฉันจัดอันดับพวกเขาฉันคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งที่สุดตามลำดับต่อไปนี้ ฮาชิรามะ มินาโตะ นารูโตะ โทบิรามะ ฮิรุเซ็น ความคิดเห็นของคุณคืออะไรกรุณาสมัครสมาชิกและชอบ ขอบคุณที่รับชม